สวัสดีค่ะลูก ร้อนไหมวันนี้ ร้อนเพราะอะไร โอ้นี่ดวงอาทิตย์ใช่ไหมร้อนเพราะว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้า เดี๋ยวเรามาร้องเพลง เพลงอะไรนะที่เราเคยร้องกันระบบสุริยะนะคะจำได้ไหมร้องไปบ้างแล้ว วันนี้จะร้องสดไม่ให้เปิด ไม่เปิดทีวีละร้องสด ใครมีปาก มีปากร้องกันหนึ่งสองสาม
ระบบสุริยะ Solar System
ลงมือได้
ลายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ระบบสุริยะ Solar System ลายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์น้อยลอยดวงดาวหมา ดาวช้างเผือกอุกกาบาตตื่นมาพร้อมกัน4,600 ล้านปี ดวงอาทิตย์นั้นเป็นศูนย์กลาง
สุริยะ
สุริยะจักรวาลเป็นโรงงานกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทีมงานทำงานเป็นระบบ สุริยะสุริยะจักรวาล ทำงานมาแสนแสนนาน ชีวิตหลายชั่วลูกหลานเป็นเวลานับล้านล้านปี
โลกเป็นดาวเคราะห์
มีสิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์เป็นลูกพี่ใหญ่ พุธศุกร์โลกอังคารถัดไป พฤหัสใหญ่ต่อไปดาวเสาร์ยูเรนัสถัดไปเนปจูนไปอีกสิ่งนั้นคือพลูโต ถูกตัดออกเพราะความไม่โต ดาวเคราะห์โตเรืองแดงดาว
ว้าว ร้องจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ฟังเพลงแล้วเขาพูดถึงอะไร
ระบบสุริยะ
ระบบสุริยะมีอะไรเป็นจุดศูนย์กลาง
ดวงอาทิตย์
มีดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มีบริวารมีลูกน้องกี่ดวง
แปดดวง
แต่ก่อนมีกี่ดวงคะ
เก้า
ดวงที่เก้าคืออะไร
พลูโต
แต่เดี๋ยวนี้พลูโตถูกทับออกเพราะความไม่โต
ดาวเคราะห์โตรวมเรื่องแม่น้ำ
ดวงที่หนึ่ง ดวงที่หนึ่งอันนี้คืออะไรคะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษเเรียกว่า
The Sun
The Sun ได้ภาษาอังกฤษด้วยดวงที่หนึ่งคือ
ดาวพุธ
ดาวพุธดวงที่สอง
ดาวศุกร์
ดวงที่สาม
โลก
ดวงที่สี่
อังคาร
ดาวที่ห้า
พฤหัส
ดวงที่หก
ดาวเสาร์
ดวงที่เจ็ด
ยูเรนัส
และดวงที่แปดคือ
เนปจูน
ลองพูดพร้อมกัน ตั้งแต่ดวงแรกถึงดวงสุดท้ายหนึ่งพุธ
ศุกร์โลก อังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูน
ทีนี้ครูจะชี้แล้วบอกนะ บอกให้ถูกเลยนะ เป๊ะๆเลยนะหนึ่งสองสาม
พฤหัสศุกร์อังคารเนปจูน
เอาแน่
ยูเรนัสเสาร์โลกพุธเนปจูนอังคาร
ๆถามต่อ ดาวเคราะห์ดวงใดเล็กที่สุด
ดาวพุธ
ดาวเคราะห์ดวงใดใหญ่ที่สุด
ดาวพฤหัส
ดาวเคราะห์ดวงใดที่มีวงแหวนสวยงามโดดเด่นดาวเสาร์ดาวเคราะห์ดวงใดที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด
ดาวศุกร์
จนได้รับดาวอะไรนะ
ดาวฝาแฝด
อ๋อเดี๋ยวสัญญาณหาย
ดาวฝาแฝด
ดาวอะไรคะ
ของโลก
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
ดาวอะไรคะที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกคือดาวดาวศุกร์จนได้รับฉายาว่า
ดาวฝาแฝด
ดาวฝาแฝดของโลกเอาวันนั้นเราเรียนไปแล้วกี่ดวงคะ
สองดวง
ก็คือ
ดาวพุธ
กับดาวศุกร์ดาวศุกร์เราเรียนไปแล้วนะคะทบทวนก่อนดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาด
เล็ก
และเป็นดาวเคราะห์หินหรือแก๊สเป็นดาวเคราะห์หินด้านที่เข้าหาดวงอาทิตย์จะร้อนด้านที่หันหลังให้ดวงอาทิตย์จะเย็นก็เลยมีเย็นร้อนเย็นที่สุดร้อนที่สุดก็เลยได้ฉายาว่า
เตาไฟแช่แข็งเตาไฟแช่แข็ง
เตาไฟแช่แข็งดาวพุธมีดวงจันทร์ไหมไม่มีบริวารไม่มีดวงจันทร์ส่วนดวงที่สองคือ
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์เป็นดาวที่มีแสงสว่าง สวยแจ่มจ้าเด่นกว่าเพื่อนเล แต่รองจากดวงจันทร์นะคะ ดาวศุกร์มีสีอะไรคะ สีอะไร สีเหลือง เหลืองนะคะ ชื่อของดาวศุกร์เนี่ย มีชื่ออะไรบ้างที่เรารู้จัก หนึ่ง ดังๆ ดาวประจำเมือง สู้ๆ ตบมือให้เพื่อนหน่อย ดาวอะไรอีก ดาวประกายพฤกษ์ ดาวอะไรอีก ดาวรุ่ง ตบมือให้เพื่อนหน่อย ดาวฉายาเยอะเลย หนึ่ง ดาวประจำเมือง สอง ดาวประกายพฤกษ์ สาม ดาวรุ่ง แล้วก็สี่ ดาวฝาแฝดของโลก อันนี้คือพวกสี่ส่วน จะเป็นน้ำสามส่วน เป็นพื้นดินหนึ่งส่วน ก็เลยทำให้มองดูโลกเราเห็นเป็นสีน้ำเงิน เขาก็เลยให้ฉายาโลกเราว่า ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เพราะว่าเป็นพื้นน้ำนะคะ แล้วนอกจากนี้โลกเรายังเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีความพิเศษกว่าดาวเคราะห์อื่นๆ ก็คือ มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ทำไมโลกเราจึงมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มันมีออกซิเจน ซึ่งออกซิเจนเป็นก๊าซที่คน สัตว์ พืชใช้ในการหายใจ ซึ่งในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงไม่มีดวงไหนเลยที่มีออกซิเจน นอกจากโลกของเรา จึงทำให้โลกของเรามีสิ่งมีชีวิตอยู่ และด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป อยู่พอดีพอดี ถ้าไกลเกินไป ก็จะหนาวเย็น ถ้าใกล้เกินไป ก็จะร้อนอยู่ไม่ได้ โลกเราพอดีพอดี อุณหภูมิเฉลี่ย 15 องศา สิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะคะ อันนี้คือโลกของเรา นอกจาก ฮะ ตอบ หมุนอะไร ครูถามว่า กลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจาก
โลกหมุนรอบตัวเอง
ตบมือด้วยหน่อย กลางวันและกลางคืนเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเอง โดย กลางวัน โลกหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ คือด้านไหนที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ ด้านนั้นก็จะเป็นกลางวัน ด้านไหนที่หันหลังให้ดวงอาทิตย์ก็จะเป็นกลางคืน เดี๋ยวนี้เราเป็นกลางวัน อีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวนี้ฝรั่งกำลังนอนฝันหวานอยู่เลยนะ ฝรั่งเขาก็จะเป็นกลางคืน อีกหน่อยเราก็จะเป็นกลางคืน ตอนนี้เราเป็นกลาง แบ่งเป็นกลางวันกี่ชั่วโมง 12 ชั่วโมง กลางคืนก็ 12 ชั่วโมง รวมเป็น
24
24 ชั่วโมงก็เท่ากับ 1 วัน นั่นคืองานแจกให้กับนักเรียนนะคะ แจกไปคนละหนึ่งใบ อ่านก่อน ใครได้รับก่อน อ่านก่อน อ่านก่อนแล้วอย่าเพิ่งทำนะ ก่อนทำพร้อมกันนะคะ อย่าเพิ่งทำ เขียนชื่อไว้เลย เขียนชื่อไว้เลย ข้อละ 1 คะแนน ข้อละ 1 คะแนน ข้อละ 1 คะแนน หลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เรามาสรุปกันหลังจากที่เราเรียนเรื่องโลก สรุปว่า หนึ่ง โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิด โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา
365 วัน
หรือ
1 ปี
ทำให้เกิด
ฤดูกาล
ฤดูกาลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่เราเอาไปจำไว้นะคะว่า เอ๊ะ บางคน เอ๊ะ ทำไมมันมีกลางวันกลางคืนใช่ไหม เราก็จะได้คำตอบว่า เออ กลางวันมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้ กลางคืนมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำใบงานให้เสร็จนะคะ แล้วก็ชั่วโมงหน้าเราจะมาพบกับดาวดวงใหม่ ก็คือดาวอังคารและดาวพฤหัสนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้วันนี้ นักเรียนบอก
นักเรียนทั้งหมด
โอเคค่ะ